ชีวิตนี้ต้องใช้ให้มีความสุข คู่มือสู่การใช้ชีวิตอย่างมีคุณค่า ชีวิตเป็นของขวัญที่ล้ำค่าที่มอบให้เราทุกคน แต่หลายครั้งเราก็มัวแต่ยุ่งอยู่กับการทำงาน การเรียน หรือการไล่ตามเป้าหมายอื่นๆ จนลืมที่จะใช้ชีวิตอย่างมีความสุข การดำเนินชีวิตให้มีความสุขไม่ใช่เรื่องยาก เพียงแค่เราต้องรู้จักวิธีและเทคนิคบางอย่างที่จะช่วยให้เรานั้นได้ใช้ชีวิตอย่างคุ้มค่ามากขึ้น ทำไมชีวิตต้องมีความสุข ความสุขเป็นสิ่งที่มนุษย์ทุกคนต้องการ การมีความสุขจะช่วยให้เรามีสุขภาพที่ดีขึ้น มีความสัมพันธ์ที่ดีกับผู้อื่น และมีแรงบันดาลใจในการทำสิ่งต่างๆ นอกจากนี้ การมีความสุขยังเป็นปัจจัยสำคัญที่ส่งผลต่อความสำเร็จในชีวิตอีกด้วย เคล็ดลับในการใช้ชีวิตให้มีความสุข รู้จักตนเอง การทำความเข้าใจกับตนเองเป็นสิ่งที่สำคัญที่สุดในการใช้ชีวิตให้มีความสุข เราต้องรู้ว่าเราต้องการอะไร ทำไมเราถึงมีความสุข อะไรทำให้เราเศร้า และอะไรทำให้เราต้องการใช้ชีวิต ตั้งเป้าหมายในชีวิต การมีเป้าหมายในการใช้ชีวิตจะช่วยให้เรามีแรงบันดาลใจและมีทิศทางในการดำเนินชีวิต ทำในสิ่งที่รัก การทำในสิ่งที่เราชอบและมีความสุขจะช่วยให้เรารู้สึกมีชีวิตชีวาและมีพลัง ใช้เวลากับคนที่รัก การมีสัมพันธ์กับคนที่เรารักจะช่วยให้เรารู้สึกอบอุ่นและมีความสุข ดูแลสุขภาพ สุขภาพที่ดีเป็นรากฐานของความสุข การออกกำลังกาย กินอาหารที่มีประโยชน์ และพักผ่อนให้เพียงพอ จะช่วยให้เรามีสุขภาพที่ดีและมีความสุขมากขึ้น ฝึกฝนจิตใจ การฝึกฝนสมาธิหรือการทำกิจกรรมที่ช่วยให้เราผ่อนคลายจิตใจ เช่น การฟังเพลง การอ่านหนังสือ การเดินเล่น จะช่วยให้เรารู้สึกสงบและมีความสุขมากขึ้น การให้ความช่วยเหลือผู้อื่น การทำดีเพื่อผู้อื่นจะช่วยให้เรานั้นรู้สึกดีกับตนเองและมีความสุขเพิ่มมากขึ้น เรียนรู้ที่จะยอมรับความไม่สมบูรณ์แบบ ไม่มีใครสมบูรณ์แบบ การยอมรับในข้อบกพร่องของตนเองและของผู้อื่น จะช่วยให้เรามีความสบายใจ ขอบคุณในสิ่งที่เรามี การขอบคุณในสิ่งที่ดีที่เกิดขึ้นในชีวิตของเราจะช่วยให้เรานั้นรู้สึกขอบคุณและมีความสุขเพิ่มมากขึ้น สิ่งที่ควรหลีกเลี่ยง เปรียบเทียบตัวเองกับผู้อื่น การเปรียบเทียบตัวเองกับผู้อื่นจะช่วยให้เรานั้นรู้สึกไม่ดีกับตนเอง กังวลในเรื่องอนาคตมากเกินไป การกังวลกับเรื่องที่ยังไม่เกิดขึ้นจะทำให้เราขาดความสุขในปัจจุบัน ยึดติดกับอดีต การยึดติดกับอดีตจะทำให้เราไม่สามารถก้าวข้ามไปข้างหน้าได้ สรุป ชีวิตนี้สั้นนัก เราควรใช้ชีวิตให้มีความสุขและมีคุณค่าที่สุด การมีความสุขไม่ใช่เรื่องยาก เพียงแค่เราต้องรู้จักวิธีการและเทคนิคบางอย่างที่จะช่วยให้เรานั้นใช้ชีวิตอย่างมีความหมายเพิ่มมากขึ้น